บุปผาจันทราคราใดสิ้น ความหลังฝังใจมากเพียงใด ลมบุรพาผ่านหอเมื่อคืนวาน สิ้นแผ่นดินสุดจะทานกลางแสงจันทร์ องครักษ์เจ้ามีเรื่องอันใดหรือ ถึงบังอาจมาขอเข้าเฝ้าข้าในยามวิกาลเยี่ยงนี้
เรียนท่านใต้เท้า ฮ่องเต้มีบัญชามาถึงท่าน ข้าน้อยจึงขอบังอาจล่วงเกิน
มีบัญชาอันใดหรือ
เนื่องจากตอนนี้วีวันเฮิร์บที่อยู่ในคลังหลวงของเราได้หมดสิ้น ฮ่องเต้จึงมีรับสั่งให้ท่านจัดหาเข้ามา
ว่าไงนะ วีวันเฮิร์บหมดเหรอ
เราจะทำยังไงดีครับท่านใต้เท้า
เจ้าจงนำนกพิราบสื่อสารมาเดี๋ยวนี้
ข้าแต่ท่านใต้เท้า ทุกวันนี้เขาเลิกใช้นกพิราบแล้วท่าน
แล้วเขาใช้อะไรสื่อสารล่ะ
เขาใช้โทรศัพท์ครับท่าน
ถ้างั้นก็โทรไปที่ 0894223471
ของบ่าวบุญมาพันดวงใช่ไหมขอรับใต้เท้า
ใช่แล้ว
ว้ายซุ่มหานี่แม่ไว้คือไปหยังเทิงห้องอัดพ่อใหญ่ฮีโน่น่ะลงมาแม่
เอา
เอา
ห่วยบักเป่า มึงคือว่าบ่มีคนอยู่ว่ะ
จักแล้วข่อยย่างขึ้นมาบางยาก็บ่เห็นไผเด้ล่ะไอ้ลุยมาแต่ไสวะ
กูบอกให้สู้เตรียมสินค้าให้กูหันเตรียมแล้วหรือยัง
อุ้ย ลืมเลย
เรียบร้อยซวยละกู
โอ้ยซุ่มหานี่แม่ความคิดไผนี่
ปักเป่าครับไอ้บอยครับ
สรุปแล้วความคิดบักไหนกันเนี่ย
บักลุยครับ
แมน
มึงเด้อว้าย บักลุย
อีหลี
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยเอาไปเอามาสูบ่พอปัวทั้งลูกพี่ลูกน้องเนาะ มักคักบรรณบ่ภาคสปอร์ตนั่น
ไว้ใจมันรักเนาะ เห็นนักจีนเขาพากม่วนไหม ก็เลยลองพากกันเฮ็ดเบิ้ง
แมนครับ
ใช่แล้วขอรับท่านใต้เท้า
ออกมาเตรียมสินค้าเดี๋ยวนี้อย่าอ้อแอเดี๋ยวเจ้าน้อยสูเจอกำลังภายในกูสูสิหนาวนะ
ห่วยไม่หยังล่ะ
นี่ผมคอเลยกู
โอ้ย ไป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 เป่าบ่ไหวแล้วกู
ได้เลยพี่บอย
เชิญครับท่านใต้เท้า
ไอ้ลุยไอ้ อยู่บ่วะ
เว้ยกำลังนอนมันยังไม่เป่า
เจ้าบ่ได้ไปส่งสินค้าบ่มื้อนี้
เฮ้ยสวยๆพุ่นละนอนหนูก็ตื่นเด้อนี่ตัวบ่มาปลุกก็บ่ตื่นเด้มาหยังแต่เช้าแต่ว่า
บ่มีหยังแล้วข่อยบ่มีแนวเฮ็ดเว้ยเลยว่าสิออกไปส่งสินค้านำเจ้านี่ล่ะ
เออสวยๆพุ่นละเหลือแต่ของแม่ค้องไงแล้วบ่โทรมาสั่ง0856471234เลือฟ้าวีอาสตาก็อย่าสีฟันเดตาแซนของหยิบจะเข้าเกิน
ไปเฮ็ดหยังอยู่ยามกลางคืนน่ะคือบ่หลับบ่นอนคือส่งอยากนอนคือแท้
ห่วยมันนอนบ่ได้แล้วเออ โอ้ย ตัวเคยเชื่อเรื่องผีอำบ่เป่า
ห้วยเสื้อยื่นแล้วอย่าว่าเด้อว่าเจ้า
เออเมื่อคืนนี่แหละ
มันเป็นจังไดล่ะพี่เว้าสู่ข่อยฟังแหน่
เมื่อคืนนี่เฮาไปกินต้มไก่เฮียนพ่อใหญ่ฮีโน่กับเป๊กน้ำมาละว่าพอได้ที่บ้านนี่อยากนอนก็เลยกลับมานอนอยู่แต่แค่ใต้ตารางเฮียนนั่นมองนี่ละมองนี่ละมองตัวปุกเฮานี่ละ
เออ
เบิ่งนาฬิกาก็สิประมาณ5 ทุ่มนี่ละกำลังสิเคลิ้มหลับแม่เป่าคือจังฝันนี่แต่ว่าหักบ่แม่น
โอ้เกื้องหลับเกื้องตื่นวะเถาะ
แม่นเว้ามาแล้วเฮ้ยขนลุกกันเศร้าอยู่ บ่หันพอข้าวเด้อตาเฮาแนมขึ้นไปเห็นอยู่บันไดขาย่างลงมา กลับ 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 กลับลงมาแนมเบิ่งขาดำปื๊ดเลย
อี
ย่างลงมาแบบซาๆพอลงฮอดพื้นเท่านั้นล่ะเป่า
อืม
ปรากฏเห็นเงาดำทะมึนเลย ย่างมาปลายตีนเฮา
อี เป็นตาย้านเด้อวะ
เงาดำๆนั่นเห็นแต่ว่าเป็นรูปสินลายๆแต่ว่าเสื้อนี่บ่เห็น
ผีผู้หญิงบ่วะพี่
เฮาคิดว่าน่าจะแม่นเพราะว่าเบิ่งจากเงาแล้วผมยาว ใส่สิ้นหน่วยตาแดงจึ่งครึ่ง หลังจากนั้นร่างกายของเฮาคือจังถืกอิหยังมาสะกดจิตไว้นี่ ตีงก็บ่ได้ คุ้มพริกคิงก็บ่ได้ สิฮ้องก็ฮ้องบ่ออกหายใจก็บ่ทั่วท้อง
เออน่าจะแม่นละอ้าย คนถือผีอำจังซี่ล่ะ
แล้วจากนั้น เฮาคิดหยังบ่ออกก็เลยคิดเห็นภาพพระคุณพ่อพระคุณแม่อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยลูกซอยเต้าแหน่เด้อ ลูกยังมีภาระรับผิดชอบอยู่ ซอยผักซอยดัน ซอยยู้ออกจากลูกหลานเด้อพอแต่เว้าจบเท่านั้นล่ะเป๋า
แม่นหยังล่ะพี่
มันยืนอยู่เทิงตะแคเลย
อิง ให้ก็เก้าอีก
แม่นยืนจ้องเฮาคือจังสิเอาชีวิตเฮานี่มือมันยกขึ้นมาทั้งสองข้างค้ำแอวปั๊บ
เออ ค้ำแอว
แม่น แล้วมันก็เว้าขึ้นมาคำหนึ่งว่า
ว่าจังไดล่ะพี่
ไปซะแตกเรามาขวดนมลูกกับบ่ล้างมึงลุกขึ้นล้างเดี๋ยวนี้
ว้าย ขวดนมกับบ่ล้าง
แม่น พอแต่เสียงนั้นเว้าจบเฮาฟ้าวลุกปะงองปะแงงเลย
เอ้ย ลูกปองงไปแงงไปไสล่ะพี่
ฟ้าวไปล้างขวดนมให้มันแล้ว เบิดคืนเลยบ่ได้นอนหัวก็มาหูเมื่อว่ามึงปลุกนี่ล่ะ
โอ้ย หาขวบกันเลยไฟละตั้งใจฟังบักคักว่ามันผีอำเจ้าได้เดี๋ยวนี้บัดได้แท้
เมียกูอำกู
ลุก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 ไปหาอาบน้ำส่งสินค้า
วุ้ย
โอ้ย ยกแม่ลูกพี่
เอาฮอดคิวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออก็คิ้วเจ้าหั่นล่ะกินกันสองคนหนึ่งเนาะ
เอามาเอามาสั่น จวดจวดจวด
เอาดาบบ่พี่ดาบบ่
โอ้ยน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเอาบรรเลงบรรเลง
เอาสัตว์บ่พี่ก็คือเมาเหรอวะ
เล่นได้คือเก่าแนวนักดนตรีมิจฉาชีพเนาะ
แมนว้าย นักดนตรีมิจฉาชีพ
โอ้โอ้โอ้มืออาชีพกลัวผิด
บอกว่าซื่นใจนี่ไหมเฮ้ยนี่ละเปามีฮีโน่นะ
โอ้ได้การเนาะลูกน้องพ่อใหญ่ฮีโน่แต่ละคนนี่เก่งเบิดใส่ละเป่าส่งปลาหน่อยเฮาเบิดละบ่
หน่วยเมื่อเด้คอยเมียนเอาของยานี่
เอาบ่ค่านี่แหม
บ่ยากดอกเจ้าหน่อยไอ้ลุยไปใช้เบ็ดกันน้ำมาแล้วไปน้องเป่าตัวมือนี่ได้ยินข่าว
บ่มึงคือบ่ไปน้ำเล่าสั่น
บัวไปค่ายากส่งบุญมาฟาดกัวกับบุญมามีฟอดให้ยายคล้องอยู่
เราโทรมาสั่งบ่
แมน0856471234หั่น
เอา
เฮ้ยเสียงผู้ใดลูกพี่
คุ้นๆวะบ่แม่นไอ้ลุยสั่นบ่
มามึงช่วยกูเนี่ย
แม่นอยู่บ่
หันเด้แล่นมาแล้วพุ่น
เฮ้ยคือตาตีตาลานมาเด้พี่
เฮ้ยบอกมากูจะขนคิงลุกท่านเศร้าอยู่เฮ้ยกูจะบ่ไปจ้าเทียบาดนี่
เอาช่วยพ่อยังมาลูกพี่
จังหวะ
เอ้ยไม่ได้เลยกูกำลังยามเบ็ดอยู่ดีๆแม่สัว
เจ้าไปพ่ออหย่างมาล่ะไอ้ลุย
พี่หลวงแล้ว
เฮ้อเป็นจังไดบ่ให้ข่อยฟังเบิ่งแน่น่ะ
ที่แรกกูก็ยามเบ็ดอยู่ดีๆนี่ล่ะเจ็บท้องอดบ่ได้ก็เลยเข้าป่า
เออแล้วเป็นจังไดล่ะ
แต่พัดนั่งลงท่านได้พอข้าวเลยเว้ยได้ยินแต่เสียงขวกขวกอยู่ใกล้ๆเฮาแหม
เออโอ้เป็นตาย้านแท้
อดบ่ได้เนาะสัวเทิงย่านเทิงขนชิงลุกเฮ้ย เปิดไฟค่อยๆกูก็เลยส่องไปบาดเนี่ยเห็นคักเลยปู
อิง
มันเป็นรูปร่างยังไงละไอ้ผีนั่น
มันเป็นจอกน้อยๆขาวๆเอามาแก้แม่
เป็นตาย้านเนาะว้าย
ทั้งสีย่านทั้งสีเหล้าเราก็สิกินเฮ้ย
เฮ้ยย่านเนาะสูเอามาเอาก่อนยอมใจนี่แม่
เออเอาสั่นเอา
เอ้ยโอ้ยลูกเอ้ยบ่ใครเนี่ยบาดเนี่ย
เอาต่อลูกพี่
พอที่กูส่องไฟไปเท่านั้นละเป่าเอ้ยหัวใจกูสิรู้สิขาด ซาเบิ่งหันบ่กล้าเปิดไฟแห้งเนาะเสื้อขาวๆลอยไปลอยมาอยู่ลมกับพัดสีเย็นบาดนี้
นั่นแล้วโอ้
บ่แม่นแค่ซ้ำนั้นเด้บอย
มีหยังอีกล่ะไอ้
คือจังมันเป็นใส่นี่แม่เงาลงไปฮอดขี้ดินพุ่นน่ะ
เอ้ยมันคือเฮี้ยนเหรอวะ
เขาว่ามันแปลกๆเดี๋ยวนี้
มึงคือกูเลยมันบ่บ่อย
แมนมองเจ้าไปนี่ติดกับหน้าพ่อใหญ่แสงแม่นบ่
เบิดเท่านั้น
เอาหน้าพ่อใหญ่แสง
เออเป็นหยังล่ะ
ห่วยมองเล่าผูกเว้าไว้ตัวนั้นแหม
เอาเปล่าติ
อีหลีไอ้
เอา
ว่าว้าวซื่อๆก็สิเป็นสิตายเขาได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยสั่งหลาย ปานนั่นละว่าผีหลอกมาได้เทละย่านวาวพะนะ
เอารักแล้วเนาะสูกูก็บ่กล้าเปิดไฟแห้งเนาะ
บอกซะเป็นตาย้านคักซะ
ใส่ละป่าเอามาปิ้งดู
เออมึงคิดว่ากูสิได้มาอยู่ตัว โอ้คือม่วนเลยว่าเจ้าเจ้าจัดบ่เจ้า เอิบเอิบ เออข้าก็ว่ามื้อนี้ว่า
เฮ้ยจวดจวดเฮ้ย
เอาคือเศร้าว่ะ
โอ้ยไปจีเฝ้าได้ไหมเราไปเลยลูกพี่
ก็ต้องม่วนเนาะบ่อยเนาะ
เออแม่นอยู่หรอกไอ้เศร้ายังเดี๋ยวนี้
โอ้เพียกก็แม่ดีดพินไปดีดพินมากก็คอแห้งเนาะ
เอาท่านเฮ้ยตัวมันยาก
ใช่ <laughs> ดับดับดับใส่ดับ
บ่มีดอกน้ำกินมีแต่น้ำสาลายแดงเอาอยู่บ่
ยังน้ำสไลแดง
โอ้น้ำสาลายแดงของบุญมาพันดวงน่ะแหม่
แม่น0856471234
โอ้มันดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อธิบายบ่ได้
เขาบ่ให้เว้า
โอ้ยวะ
โอ้ยจักม่วงแล้ววะ
ประมาณจัก3 ทุ่มเลยนี่พี่
ท่านเดือกดอกกินร้อยมานี่ต้มไก่เฮาสุกไปนี่ไอ้
บ่จักว่าเด้อบาดนี้บ่มีผู้ใดไปซ่อมเบิ่งเลยวะ
ห่วยไปดิมันไม่หมอดิ
ห่วยกินเหล้ากินอยู่บ่กับแก้มนี่
อุ้ยพี่ข่อยก็หิวข้าวอยู่ดิตั้งแต่เว้นพุ่นแม่ข่อยยังบ่ได้กินอีหยังอยู่
เฮ้ยขี้ไล่แท้เปา
สิไล่จังไหนอยู่นี่พี่ข่อยจะสิหักเลยนี่อยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันตัวละ
แม่น
ห่วยซัวแนวใดเดี๋ยวนี้
โอ้ก็ซุ่มขี้เหล้าเมาแล้วเขาม่วน
แม่นมีแต่ซุ่มขี้กากนั่นล่ะเมาแล้วอยากเข้าอยากหัก
เนาะ อยากหัก
เออ
เฮ้ย
โอ้ยแต่มันบ่คุณภาพคือหมู่กูไว้มึงนี่
อยากหักบ่มีขายดอกอยากได้มึงต้องผลิตเอาเองเติมเข้าไปสูตรเร่งหัก
โอ้ยบักขี้เหล้าบ่ได้คุณภาพเอ้ย นี่หยังวะพักกันพ่อวันแต่ว่า รีบรีบม้วนม้วนม้วน
พี่มาส่งข่อยเนี่ย
โอ้ยมันจักสุ่มจักยามแล้ววะนี่วะ
โอ้ยว่าสิบ่4 ทุ่มแล้วบ่ไอ้นั่งกินเหล้าเบิดไปสองบังไงล่ะได้ไอ้
บักเปามันไปซื้อเหล้าไสวะโอ้ยมันสิบ่ต่อเนื่องตินี่แหม
โอ้ยจะแม่นเจ้าใส่ถือคนเนาะเบิ่งเวลานี่แหม่ไปซื้อเหล้าซื้อยาก็ได้ไทบ้านไทซองเขาเพิ่นก็ปิดร้านนอนเบิดแหละเนาะมันก็ต้องใช้เวลาหาร้านที่เขาเปิดนี่แหม่
โอ้ยตายตายตายกับแก้มก็เบิดใส่เบ็ดก็บ่ทันได้ไปยามอยู่ชั่วสิมา
มาแล้วมาแล้วลูกพี่วู้ฮู้โอ้หมื่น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 โอ้ยเกือบก็ได้ดอกยางก็บ่มี <laughs> มามามาเอาแน่นี่เสียงหน้ากันจะไม่เฮ็ดไว้ไก่หัวยามันก็เมื่อยแล้วเนาะ
สิจมหยังบักเป่าหน้ามันก็อยู่หม่องเก่ามึงเมาหั่นน่ะกูว่าใส่แล้วมา
โอ้เอาเงินให้200ได้ฮอดเหล้าได้ฮอดไก่มีฮอดน้ำแดงพร้อมบ่น่ะ
อ้าวเซิน
มามาฮอดลูกพี่
เฮ้ยพี่เหล้าขวดนี้มันก็บ่ค่อยจวดจาดว่ะ
แม่นอยู่ดอกถ้าก็สร้างบ่ถอกใครก็บ่ได้แก้
ใส่เป่าสีกปีกไก่มาให้กูซิมมึงกันนะ
ใส่ล่ะ ไอ้พี่ไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อน้ำจิ้มก็มีเลยใส่มัน โอ้เนื้อหนุ่มอีหลีวะแต่ว่ามันอยากมีกลิ่นจักหน่อยเลยหรือว่าดังกูเพี้ยนวะ
อันมึงไปเอามาใส่นี่เด็กป่านนี้ก็ยังมีคนเปิดร้านขายอยู่วะ
เฮ้ยสะออนอีพ่อเขาสิเปิดให้เพิ่นอยู่หั่นร้านไอ้เป้ข้างวัดนั่นก็ปิดตั้งแต่2 ทุ่มพุ่นได้วีวันเหือบเขาปิดร้านเร็วคือหยังนี่เพิ่น
เอาคันว่าในบ้านปิดร้านเบิดแล้วมึงไปเอามาแต่ไสสั่นเหล้ากับแก้มแหม
เออแม่นหรอก
โอ้ยแล้วบ่รู้จักบ่พี่ซุมื้อนี้บ้านเฮาน่ะมีฮอดตู้ปันสุขพุ่นเจริญแล้ว
ไปลุยตู้ปันสุขมันอยู่หม้องใดวะ
เออกูก็หัวก็เคยได้ยินล่ะธรรมดามันอยู่เทศบาลเด้บ่ซั่นก็อยู่อำเภอไปซั่น
สงสัยในช่วงโควิดนี่เขามีน้ำใจแบ่งปันซอยเหลือกันสาธุเด้อได้บุญน้ำกันเด้อผู้มาบริจาคก็ได้มันอยู่หม้องใดเป่า
เออกูมามื้อแลงคือบ่เห็น
เอ้าก็อยู่ตีนบ้านนี่ดิ
ฮะตีนบ้าน
หม้องไหนวะ
ไอ้อยู่ดอนปูตาเด้ข้างๆกันน่ะเด้มีฮอดหัวหมูนำได้อ้ายแต่ว่าข่อยกิ้มเบิ่งหั่นเป็นยางแล้วกินบ่ค่อยดีปานใดหมดกระเจาะก็เลยเอามาแต่ไก่ต้มนี่ล่ะ
ไอ้ลุย
บ่อย
ดอนปูตา
แม่น เป็นจังบุญจังว่าพี่เอ้ยเขาเฮ็ดตู้ปันสุขให้นั่นโอ้ยสาธุเด้อ คันบ่ได้ตู้ปันสุขอยู่ดอนปูตานี่บ่มีเจ้าแก่ได้เด้เฮา
โอ้ยบักเป๋าบักห่ามึงเขาเอาของมาเซ็นไหวปูตาตัวนั้น
นั่นล่ะแล้วข่อยมักนั่น ของเสียนไว้
ไอ้ลุยบ่แม่นเพิ่นมันเอาของไหวมันขึ้นแล้วบ่ไอ้บักเป่ามึงออกไปเคลียร์ดูพี่น้องมึงมานำแล้ว
ไม่รู้ว่าเจ้าข่อยหามาล่ะ มีหน้าที่รับแขกว่าแม่นบ่ไอ้บอยไปหาเพิ่นตะแม่
ต้องไอ้ลุยเด้อไอ้ลุยเอาไปใส่ล่ะ
เมื่อกี้คือเห็นนางอยู่
บักลุยตามกูเนี่ย
เฮ้ยเบาด้วย
บรรยากาศดีเนาะบ่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออพุ่นน่ะเสียงกบเสียงเขียดละง่มอยู่ปลาคือสิหลายคักวะฝนตกมา2มื้อล่ะ
เฮ้ยบ่ซั่นเฮาสิชวนตัวมาบ่ผู้ปีหันบ่ต้องห่วงเด้
แม่นอยู่ดอกอ้ายข่อยเชื่ออยู่
นี่ล่ะมองนี่ล่ะเด็ดสุดแล้วไปหมู่อื่นบ่ได้ดอก
อ้ายอันหน้าธงต่อไปนี่ของผู้ใดก่อน
หน้าพ่อใหญ่แหวง
ป๊าดโธ่เขาเราก็เขียวงามคักแท้วะ
ไปเฮาย่างไปข้างหน้าขั้นพุ่นหาเทื่อมันมีตัวใหญ่
ใส่ล่ะโอ้ยลืมมืน
เฮ้ยนั่นล่ะเกือบบูดก็บ่จักใส่
ฟ้าวเนาะยันบ่ทันเจ้า
บอยนั่นดินั่นดินั่นดิเห็นบ่เห็นบ่
ป๊าดโธ่ปลาคอใหญ่อ้ายปลาคอใหญ่เอ้ามันคือบ่ตื่นเฮาวะ
อีกลางคืนปลามันนอน
โอ้
จะตีเด้อจะตีเด้ออึ๊บเนี่ยเป็นไดเจอลุยน่ะ
เอ้ยฝีมือแท้ว่าอ้ายข่อย
หมานเฮามื้อนี้หมาน บ่อยมันก็เป็นจังซี่วะ
ดึงขึ้นมาเบิ่งก่อนน่ะ
เอา
แม่นหยังอ้าย
อย่าปากเด้อเขาเจ้าสิได้ยินกูซักปลาในหม้องเขาเจ้า
ซักปลาในหม้องเขาเจ้า
เออ โอ้ยหัวไปฮอดไสอายไปฮอดนั่นได้บัดนี่ อย่าบอกผู้ใดเป็นเด็ดขาดเด้อ
ข่อยว่าบ่ต้องซักดอกอ้าย
เฮ็ดจังได
ลักยามมันโลด
เอาซั่นบ่
เออสั่นตัว
จัดไป
ห่วยไก่เล่าอยู่ไสพี่
เอ้าก็อยู่ใต้ตารางเฮือนเล่าหั่นเด้นำมาโลดน่ะกูสิพาไปดอกตัวถามหาสิแตกจังเลยนี่
ห่วยจักแล้วข่อยบ่ฮู้เนาะถ้าข่อยได้แม่ข่อยบ่เห็นหุ่งเอาแฮงเว้าแฮงย่างไปเสยบาดนี้ห่วยย่างบ่ทันกูเปิดหม้อแวดเอาก็ได้วะ
บักอ้ำมึงสิเปิดเฮ็ดจังไฟนั่นน่ะ
ห่วยคนบ่เห็นหุ่งเนาะ
เอ้าบักห่ามึงไอ้ลุยก็เห็นตัว
เอาจักแล้วเจ้าย่างบ่ท่าข่อยเนาะ
ปิดแม่
ปิดบ่
เออ
เอาปิดก็ปิดสั่น
หมอบลงหมอบลงนำกูมา นำกูมา
เออเหม็นหยังวะ
มึงเป็นหยัง
โอ้ข่อยเหยียบขี้ไก่โป
ว้าย มึงเหยียบขี้ไก่โป โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยแต่มึงห้องแห้งเนาะอย่ามาใกล้กูเด้อเออเหม็น
เข้าไปเองไหนต่อพี่บาดนี้
โอ้บักปอบนี่มึงอย่าเว้าดัง
กะจักแล้วบ่เคยมาลักของคนจักเทื่อเนาะ
อยู่ซื่อๆคือเขียวของเทิงนั่นกูสิพาเฮ็ดดอกนั่นมึงเห็นบ่คอกไก่เล่า
ใช่
ว้าย มึงเสียงดังหลาย
โอ้ข่อยลืม
โอ้บักผีเว้ยเทื่อหน้ากูสิบอกมึงมานำดอก
เจ้าก็บ่ถามข่อยเนาะว่าข่อยสมัครใจมาบ่ไอ้ลุยเราไปไสวะ
โอ้ยกูสิจีบบักห่านี่ซะบ่เราไปส่งสินค้ายังบ่มาดอกเบิ่งส่ง
โอ้ข่อยเคยฟังในวิทยุอยู่
โอ้ยบักเวนมึงเอ้ยมึงสิเว้าดังเฮ็ดหยัง
พี่หมาเส เสหนีแม่หนีแม่โอ้ยมึงสิมาหาสิแตกอิหยังคนกำลังลักไก่อยู่นี่ เสหนีละแม่เส มึงสิมาหาสิแตกบ่หนีแม่หนีแม่เส เส
โอ้บักห่ามึงเอ้ย
เสห่วยฮะเอาไอ้เปาไอ้เปา เปาเปาถ่ายข่อยเด้ไอ้เปา ช่วยอ้ำด้วย
<laughs> จอบาเสื้อเขียวเจ้าช่างอำมหิตยิ่งนัก เจ้าฆ่าพี่น้องของข้าเจ้าฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ของเจ้า
หน่อยแน่
วันนี้แหละคือวันตายของเจ้า
ไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเจ้าก็คือเด็กเมื่อ20 ปีก่อนนี่เองข้าไม่น่าปล่อยเจ้าเอาไว้เลย
งั้นเจ้าลองลิ้มรสดาบเสี้ยวจันทราของข้าบ้าง
ถ้าแน่จริงก็เข้ามา เฮ้ยเข็มพิษรอยบุปผา อ้า ท่านผู้เฒ่าส่งน้ำหยกเย็นมาให้ข้า
โอ้มึงมาบอกอีหยังอยู่นี่
เจ้าอย่ามาห้ามข้าจานลุยวันนี้แหละข้าจะล้างแค้นมันให้สาสมกับที่มันฆ่าพี่น้องของข้า
มึงเช็คสินค้าไว้ให้กูและบ่
ยังอยู่พี่ <laughs>
เอากูไปส่งสินค้ามาสองรอบแล้วเด้นี่มึงเห็นหยังของมึงนี่จอมันเสียเขียวเสียเขียวอยู่นี่
เอาหัดพากหนังเพื่อได้ไปพากสปอร์ตกับพ่อใหญ่ฮีโน่หั่นนะเห็นแล้วบอกในวิทยุหั่นม่วนม่วนแหม
เว้ยน้อเฮ้ยแล้วบ่ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ดูนี่แอะแอะอยู่หั่น
โอ้พี่เจ้าอย่าดูถูกความฝันคนดี
กูบ่ได้ดูถูกความฝันของมึงแต่ว่ากูย่านงานกูบ่แล้ว อ้อแออยู่นี่บ่
เอาอ้อแอจังไดเดี๋ยวนี้ข่อยบ่อยากลงสินค้าเด้ข่อยอยากเป็นนักพากย์ก็ยังบ่ได้ฮีโน่หั่นนะ ความน่ะมีแต่ส่วนเฮาไปเฮ็ดนำพ่อใหญ่ฮีโน่ข่อยแล้วบ่ได้พากย์อีหยังจักเที่ยส่วนข่อยมาส่งแต่สินค้าอยู่นี่แหละ
โอ้ยเนาะหาเที่ยเราไม่เห็นมึงเฮ็ดจังไดเอาศัตรูพ่อใหญ่ฮีโน่นี่บ่มีผู้ใดขึ้นมาได้ง่ายๆเด้อ
เอาก็ค่อยนี่เด้ลอยขึ้นมาอยู่นี่
โอ้ยเราจักกูสิว่าจังไดกับมึงดอกเว้ยมาจัดสินค้าให้กูนี่
ได้เลยพี่ลุย
วันนี้แหละจะเป็นวันตายของเจ้า
อ้าวบักปอบนี่แม่ลงมาเถอะแม่